ปีใหม่นี้นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอมอบช่อดอกไม้ต้อนรับปีใหม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ปีใหม่นี้การ์ดอย่าตกนะคะ คุณครูก็จะทำความสะอาดโรงเรียนไม่ให้เชื้อโรคเข้ามาในโรงเรียนไม่ได้ เราพร้อมใจกันตั้งการ์ดทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้คิดถึงเด็กๆจังเลย เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ คุณครูก็จะดูแลตัวเองแล้วเราจะมาเจอกันด้วยสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
ในปีใหม่นี้นะคะครูเอกก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆมีความสุขมากๆและมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงค่ะและก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันในช่วงนี้ด้วยนะคะ Happy New Year ค่ะ
วันเสาร์ที่สองมกราคมของทุกปีเป็นวันเด็กนะคะ ขอให้เด็กๆเป็นเด็กดีนะคะ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเด็กค่ะ ขอให้เด็กๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยเพราะช่วงนี้มีโควิดมา เจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะคะ
สุขสันต์วันเด็กนะคะ ขอให้เด็กทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ ตอนนี้ครูขงก็กำลังทำความสะอาดเตรียมต้อนรับเด็กๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สุขสันต์วันเด็กนะคะ ปีนี้เด็กๆอาจจะได้อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เด็กๆก็ค่อยไปเที่ยวเนาะ แล้วเรามาเจอกันเปิดเทอมนะ ทุกคนคิดถึงมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆครูส้มนะคะ ระหว่างนี้เด็กๆพักอยู่ที่บ้าน ดูแลรักษาป้องกันตัวเองจากโควิดดีๆนะคะ ระหว่างนี้คุณครูก็จะทำความสะอาดโรงเรียน เพื่อต้อนรับเด็กๆกลับมาเรียน และเราจะมาเรียนสนุกๆด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะ ก็จะต้องสวัสดีวันเด็กด้วยนะคะ แล้วก็จะมีสวัสดีวันครูเนาะ ตอนนี้เราไม่สามารถมาโรงเรียนได้นะคะ แต่เดี๋ยวเด็กๆติดตามนะคะ ว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆให้เด็กๆไปทำที่บ้านกันบ้าง แล้วเรามาพบกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ